สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้เรามาพูดคุยกันต่อในการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ คลิปนี้เรามาพูดถึง การปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับ มาต่อกันที่กรรมการประจำหน่วยผู้ที่ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้ง ปฏิบัติไปเป็นไปตามระเบียบในข้อ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบหก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด กรณีเลือกตั้ง ทั้งสมาชิกและผู้บริหารพร้อมกัน ก็ให้มีสองคนนะครับ ผู้ทำหน้าที่มอบบัตรมีสองคน โดยคนที่หนึ่งเนี่ยทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้งให้ ผู้บริหารก็คือมอบบัตรนายก ขั้นตอนนะครับ หนึ่งก็คือ รับบัตรประจำตัวประชาชนหรือหลักฐานอื่นจากกรรมการประจำหน่วย ผู้ทำหน้าที่ตรวจสอบบัญชีรายชื่อ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง และรับฟังว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนั้นมีชื่ออยู่ลำดับที่เท่าใด ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สถผทหนึ่งทับห้า สอง จดบันทึกลำดับที่ตามบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ของผู้มีสิทธิ์สมัครเลือกตั้งเอาไว้ที่ต้นขั้วบัตรเลือกตั้งด้วยนะครับ แล้วก็ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงลายมือชื่อหรือพิมพ์ลายนิ้วมือเอาไว้ที่ต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง เสร็จแล้วให้กรรมการประจำหน่วยลงลายมือชื่อในต้นขั้วบัตรเลือกตั้งนะครับ สาม ก็ฉีกบัตรเลือกตั้งนายกหรือผู้บริหารท้องถิ่นตามรอยปรุนะครับ ฉีกตามรอยปรุออกจากต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง เวลาฉีกเนี่ยควรใช้ไม้บรรทัดทาบนะครับ สี่ พับบัตรเลือกตั้งตามรอยพับให้เรียบร้อย ห้า ส่งหลักฐานแสดงตน พร้อมบัตรเลือกตั้งผู้บริหารให้กรรมการประจำหน่วย ผู้ทำหน้าที่มอบบัตรสมาชิก และก็แจ้งให้ทราบด้วยว่าผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนั้นมีชื่อลำดับที่เท่าใด ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สถผทหนึ่งทับห้า ก็คือยังไม่ส่งคืนไปให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ส่งต่อไปให้กรรมการคนที่สองก่อนนะครับ กรรมการคนที่สอง กรรมการประจำหน่วยคนที่สองเนี่ย ผู้ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือสอบจ หนึ่งก็คือ ก็จะรับหลักฐานแสดงตนบัตรเลือกตั้งผู้บริหารจากกรรมการ ผู้ทำหน้าที่มอบบัตรผู้บริหาร และรับฟังว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนั้นมีชื่ออยู่ลำดับที่เท่าใด ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง สถผทหนึ่งทับห้า สอง ดำเนินการเช่นเดียวกับกรรมการประจำหน่วยผู้ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้งนะครับ ในในข้อสองถึงข้อสี่เลยนะครับ ก็คือจดบันทึกลำดับที่เอาไว้ในต้นขั้ว แล้วก็ให้ผู้มีสิทธิ์ลงลายมือชื่อพิมพ์ลายนิ้วมือก็ได้นะครับ ที่ต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง เสร็จแล้วกรรมการประจำหน่วยลงลายมือชื่อในต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง สาม ฉีกบัตรเลือกตั้งสมาชิกตามรอยปรุออกจากต้นขั้ว แล้วก็พับบัตรเลือกตั้งตามรอยพับให้เรียบร้อยนะครับ สาม ก็มอบบัตรเลือกตั้งทั้งทั้งนายกทั้งสมาชิกทั้งสองบัตรเลยนะครับพร้อมหลักฐานแสดงตนคืนให้กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเพื่อไปออกเสียงลงคะแนนนั่นเองนะครับ อ่าทีนี้มีข้อแนะนำการปฏิบัติตรงนี้นะครับว่า กรณีมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้เฉพาะผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมาชิกสภาท้องถิ่นเนี่ยให้กรรมการประจำหน่วยผู้ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้งระมัดระวัง ในการจ่ายบัตรเลือกตั้งเนี่ยให้ถูกต้องด้วยนะครับ ต่อมานะครับการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ผู้ทำหน้าที่ควบคุมคูหาลงคะแนน ตามระเบียบข้อหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดและข้อหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ผู้ที่ควบคุมคูหาลงคะแนนเนี่ยมีหน้าที่อย่างไรบ้างนะครับสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัตินะครับ หนึ่งก็คือปิดประกาศคำเตือนการกระทำอันเป็นความผิดเกี่ยวกับบัตรเลือกตั้งที่ด้านในคูหาลงคะแนน สอง จัดระเบียบในการเข้าไปออกเสียงลงคะแนน แล้วก็คูหาลงคะแนนให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย สาม แนะนำมิให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ถ่ายภาพ บัตรเลือกตั้งเพื่อให้เห็นเครื่องหมายลงคะแนนในคูหาลงคะแนน สี่ แนะนำให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ได้ลงคะแนนแล้วพับบัตรเลือกตั้งให้เรียบร้อยก่อนออกจากคูหาลงคะแนน ห้า ช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกในการออกเสียงลงคะแนนให้แก่คนพิการทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุนะครับนี่คือหน้าที่ของ กรรมการผู้ควบคุมคูหาลงคะแนนนะครับ ต่อมานะครับหน้าที่ของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งผู้ทำหน้าที่ควบคุมหีบบัตรเลือกตั้ง ตามระเบียบข้อหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับก็ให้มีหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง ควบคุมดูแลหีบบัตรเลือกตั้ง สอง อำนวยความสะดวกให้กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนำบัตรเลือกตั้งเนี่ยใส่ลงในหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตนเอง สาม ควบคุมดูแลให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนำบัตรเลือกตั้งใส่ลงในหีบบัตรเลือกตั้งแต่ละประเภทให้ถูกต้อง อ่าเพราะมีสองประเภทนะครับจะต้องนำไปใส่ให้ถูกต้องและก็ครบถ้วน สี่ ควบคุมดูแลไม่ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนำบัตรเลือกตั้งเนี่ยออกไปจากที่เลือกตั้ง และแนะนำมิให้มีการกระทำผิดเกี่ยวกับบัตรเลือกตั้ง อ่าตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของ กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งผู้ทำหน้าที่ควบคุมหีบบัตรเลือกตั้งนั่นเองนะครับ